นี่เดี๋ยวพี่จะเล่นไอวีโชว์เลย มันปิงจริงนะเนี่ย เฮ้ย ปิดเน็ตก่อนแป๊บนึง
ปิดเน็ต
<laughs> วันนี้เราจะมาเล่นไอวีเชื่อมจิตนะครับผม เราจะส่งผีไปเชื่อมจิต survivor ทั้งหลาย เกิดบนบ้านสองชั้นอย่างนี้ มันต้องมี sur อยู่หลังบ้านให้เชื่อมจิต
อยู่หลังบ้าน
ใช่ อุ้ยเต็มเต็มเยอะเยอะเยอะ
ใช่ เยอะเลยเหรอ
ใช
ไหนขอส่องหน่อย
่ <laughs> เยอะที่ว่าคือหนึ่งคน
นี่ <chuckles> มันวิ่งเข้าบ้านไปแล้ว
เอ้า เฮ้ยงั้นไม่เป็นไรฉันฉันมอบให้เธอ
เดี๋ยวฉันไป
เอ้า
ฉันมอบให้เธอค่ะ ฉันไม่อยากเอา อีนี่ไล่ยาก
อ้าว
ไปหาคนอื่นดีกว่า
ไล่ย่างตรงไหนเดี๋ยวเจอนี่นี่เชื่อมจิต
หนีอะ
อุ้ยไม่โดน อุ้ย ใครแอบเปิดกล่อง
ว้าย ช็อกสุดขีด
นี่เน่ แอบเปิดกล่องสอนหยุดการวิ่งเดี๋ยวนี้ แฮ่
ว้าย
นี่แน
ว้าย จะต่กว่าว
โอ้ยติดติด
อุ๊ย ตรงนี้เยอะจังอะ ตรงนี้เยอะจัง
อุ้ยเยอะหรอเยอะหรอ เดี๋ยวเอาเด็กก่อนเอาเด็ก
ตาย ไม่เหลือ ไม่รอด
เด็กน้อยของพี่ ไอวี่
เด็กน้อย เด็กน้อยของพี่
<laughs> ขวัญใจไอวี่เด็กน้อย
ว้าย อุ๊ย อีนี่มันฉีดนม อีโสดเก่าเจ้าเดิมมันฉีดนมอยู่ตรงนี้
สิงสิง นี่มาแล้วเชื่อมจิตเชื่อมจิตโชว์นี่แน่
นี่ ว้าย มัน สิบสอง หลบกระจก อีนี่มันมั่น
ไหนมีไก่อยู่แถวนี้อีกไหมคะ <laughs> ไอวี่อยากเชื่อมจิตมากเลยค่ะ
มั่นฉีดนม อีน่ามั่นฉีดนม
อืมสิงไปก่อน
หนูคิดว่าหนูเป็นใครฮะ
อุ้ยเฝ้าเด็กก่อนเฝ้าเด็กเดี๋ยวมีคนมาช่วยเด็กจากหลังบ้านแน่นอน นี่แน่สิงเด็ก
ไงอีโสดเก่า อีโสดเก่ามันโดดลงไป ไม่ตามแล้ว เหนื่อย มันจะมีคนไปช่วย
<laughs>
<chuckles> มัน
มันเจ็บตั้งอุ้ยมันมันเลิกเจ็บแล้วอ่ะ
ว้ายแก
เอ้ยมันมีคนมาช่วยเด็ก โอ้ยเด็กยิงปืน
ว้าย แล้วมันโดน
มันไม่ยิง มันไม่ยิง
ยังไงคะ ว้าย มันมีหลุมอีกอันหนึ่งอะ
โอ้ย
อุ๊ย ตัว สะพาน สาม ตัวพี Oh my gosh
ไว้ตายแล้วต้องเอาเด็กให้ตายก่อนตอนเนี้ยเด็ก หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้
<chuckles> ทำร้ายร่างกายเด็กเกิน
ไอ้เด็ก จงหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้
ว้าย น้องจ๋า ไม่เนียนจ้ะ
อุ๊ยมีคนขึ้นรถไฟนะมีคนขึ้นรถไฟเด้อ <laughs> เธอเด้อช็อก <laughs> มีคนเธอเด้อช็อก ไม่เอาเด็กละเอานุ่นดีกว่าอุ๊ยแต่เด็กก็ยังอยู่ตรงนี้มองหน้าฉันเดี๋ยวนี้
นี่ จะบ้า
ฉันสั่ง เอ
ไม่มาค่ะ
อหยุดวิ่งเดี๋ยวนี้จะเด็กน้อย
ตึ นั่งไป อีผีเสือ
มันคงไม่มีใครเอาปืนมายิง อุ้ยแต่มัน
<chuckles>
มันมีไม้เบสบอลใครอยู่ตรงนี้เอ่ยหมอจ๋าโอ้ยสะพานเต็มเลยสะพานเต็มเลยเมื่อกี้เห็นแวบๆ
จะมาช่วยไหมคะ
เดี๋ยวเฝ้าเด็กก่อน
ว้ายนี่มึงลายต่อไปคิดจะช่วยเพื่อนแต่เพื่อนตายโหง
<laughs>
เอออุ้ยอุ้ยมันเหลือสองเครื่องแล้วพีมันเอาตีนปั่นกันนะเซอร์อะ
ไม่ยอมไม่ยอม ฉันไม่ยอมเด็ดขาด ไอวี่คนนี้จะไม่ยอม
ยังไงคะ
ให้ โอ้ยไม่โดน
ว้ายอีนี่มันหลอกฉัน
ไม่โดน ทำไมไม่โดน
เซอร์มันเซอร์พวกนี้มันชอบหลอก
อุ้ยโดนได้ไง hitbox มาก
ตายค่ะ ตายเลย
มันมีปืนมันจะยิงฉันแน่ๆ
อ๋อ ระวังนะคะอีปืนเถื่อนนะมันชอบยิง วายอีตรงนี้ก็ปั่นฉ่ำกันเลย
ว้ายไม่โดน <laughs> มันตีสั้นเกินไอวี่คุง ไม่ได้ฉันไม่ยอมหรอกเนาะจะวิ่งไปไหนจ๊ะแม่น้องสาว
ว้ายมันเสก
หยุดวิ่งเดี๋ยวนี้เลย
มันเสกอันนั้นกลับอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิงก่อนสิงสิง นี่สิง
อีเครื่องนี้มัน โอ้ยสวยฉ่ำเครื่องนี้มันจะเตรียมแล้วนะคุณน้า
อุ้ยเครื่องไหนเครื่องไหน
เครื่องในเต็นท์นะคุณน้า
ว้ายตายแล้วคุณเจ๊เฝ้าไว้นะเจ๊
มันมีคนมาช่วยมันมีคำว่าหมอหมอติดกระแต
อุ้ยมันมัน มันมัน ใช่ใช่อะอะไรนะ
<chuckles> กระแต <chuckles>
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยมันช่วยแล้ว กระจกหักกี้ตาย ไม่รอดหรอก
อืมนี่
อีงูงูรอบสังหาร
ลองคิกเก็ตลองคิกเก็ต ไม่ให้
ตื้อซิม อย่าลิอาจนะคะอุ้ยเครื่องข้างในอ่ะท่านมันปั่นฉ่ำเลยเครื่องข้างในอ่ะ
เครื่องอุ้ยตายตายแล้วเจ๊เจ๊เจ๊เฝ้าได้ไหมเจ๊ โอ้ยกระผมไม่ตริช
แล้ว
มีคนกระผมไม่ตริช
ว้าย
ตีแน
อีหมอ่มา ว้าย ตีมัน
เซอร์เยอะเรื่องไม่ถูก
ว้าย
โอ้ยเอา
มัน cancel การวาร์ปกระจกของดิฉัน
แถวนี้ไม่มีคนอยู่นี่ฉันจำได้
อีพวกเซอร์มันเตรียมเครื่องแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไอวี่มาแล้วไอวี่มาช่วยแล้ว
เออสวย
ชาววิง
มันจะสุดแล้วแล้ววะ
โอ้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 ยแหลก
ท็อปสุดขีด
เครื่องเท่าไหร่แล้วนะ
ว้าย ฉันขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ
เออเอา
อีกเก้าวิรอก่อนยืนเฝ้าแบบนี้แหละ
อ่ะ
<chuckles>
<laughs> ยืนจ่อเครื่องเลยแมรี่ปั่นเครื่องอุ้ยใครโทรศัพท์ จ้าเอ๋
ห้ามซื้อ
อ๋อไม่มี
ถังแม่งเลยมึง
สงสัยจะมโนจิตไปเอง
ชอบเล่นกันนักใช่ไหมอีพวกเนี้ย
เดี๋ยวก่อนซื้อของก่อน จงลื่นไปซะ
เอ้ย เอ้ยว้าย
อุ้ย
ว้ายลื่นลื่น
อุ้ยเอ้าลื่นกันหมด <laughs> สรุปน้ำรื่นไม่ได้ทำให้เซอร์ลื่นแต่ทำให้ฮันลื่นกันเองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ๊ยเอาอีโจทย์เก่าดีกว่า อีโจทย์เก่าไปไหนคะ
มันไม่มีใครจุดเครื่อง
ช็อกสุดขีดช่ำ
เอ้ ย หุยเจ๊ตึงเกินอ่ะเจ๊แมรี่
โอ๊ย มันกดคาถาตลกเกินคุณนะ
มันมันเดี๋ยวส่องโอ้ยมีคนโอ้ยขึ้นเครื่องใหม่สองเครื่องเลย
โอ๊ยมาก
เครื่องอยู่ตรงม้าพังม้าพัง
แรงมากกระจกคูดาวอีแม่
มาเดี๋ยวเจอพิธีเชื่อมจิตอุ้ยเครื่องจะเตรียมแล้ว
มาแล้ว สิ่งมัน สิ่งมัน ว้าวใส่สิ่งมัน
อุ้ยเก้าเก้าเหลือไว้ทำไม
ว้าย อีนักแต่งเพลง อีนักแต่งเพลง
คิดว่า
อืม
มันมีคนวิ่งมาตรงแถวนี้นะเนี่ยโคออยู่ตรงเนี้ยมันมันดีเลยมันใช้นาฬิกาต้นเรือ
กระจกพิเศษ
เออทุบมันทุบมันอุ้ยมันมีคนช่วยหม้อแล้ว
ตายค่ะ
มีคนช่วยหม้อแล้วอุ้ยจุดเครื่องแบบนี้
มันว้าย แรงมากวายเพื่อนไม่มีลูกเองค่ะรู้
จุดเครื่องแบบนี้แบบใดเอาแล้วครับผม
ฉันโซอีออร่าออใจ มันมีคนอยู่ในบ้านเหรอทำไมหูขึ้น
อุ้ย ปิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ยไม่ยอมจะเปิดประตูทำไม
วายหูขึ้นเจอ
อุ้ยเปิดประตูกันอยู่
เจออีนางเก๋กูด
เปิดประตูเปิดประตูโอ้ยหมอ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  ทุบหมอโอ้ทุบหมอไม่ได้
เก๋กูดเก๋กูด ฉีดน้ำหอม <laughs> สั่งทำเธอเลยเลยนะ
อุ้ยสถานีสี่เยอะมาก
ว้ายมันเปิดวาร์ปไปฝั่งนู้นกันแล้ว
มีคิกเก็ตซื้อของอยู่มีคิกเก็ตซื้อของอยู่
ว้าย
คิกเก็ต ซื้อไม่เลิกเลยโอ้ยติดอะไรมันติดเสา
ว้าย ตีไม่โดน
อุ้ยตายแล้วเซิร์นน่าจะออกกันได้
น้ำมันมาฝั่งนี้แล้ว
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ห้ามเปิดประตูห้ามเปิดประตูมันมีคนมันมีคนแอบแซบเปิดประตูนี่แน่สิงเลย
ว้าย อีนี่ก็วนกับกูอยู่ อยู่อยู่ตรงนี้แหละสะพานตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนหรอก ช่วยด้วย
เออจะเปิดทำไมประตูเนี่ยไม่ให้เปิด เออนั่นน่ะนั่นน่ะทุบมันทุบมันว้าย
ถูกไม่โดน
อุ้ย
อีเก๋ ถูกโดนแล้วแบบอีเก๋
เอ้ยเย่โอเคโอเคโอ้ตรงนี้เยอะมาก <laughs>
เย่เย่เย่ เย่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 
โอ้ตรงนี้เยอะมากเลย
เย่เย่เลยเหรอ
ใช่เย่เย่เย่เลย
อีหมอ
เฮ้ยมันกำลังจะไปประตูอีกประตูนึง
อีหมอ
มันอยู่ตรงสะพานมันย้ายมันย้าย
วะ
มันย้าย
ประตูตรงนี้เปิดแล้วเหรอ
มันย้ายแล้วมันก็ย้อนกลับมาทำไม
ฉันมีกระจกรอฉันกระจกก่อน
อุ้ยไม่โดนมันมีคนอยู่ในเต็นท์นะนักคริกเก็ตอ่ะ
อ๋อกระจกว่าว อ๋อกระจกว่าว
โอ้ยตายแล้วเจ๊ไหวไหม <laughs>
ไม่ไหวแล้ว ว้ายโดนยิง
โอ้ยโอ้โอ้โอ้มันจะมีคนไปช่วยนะปรุงน้ำห้อม สิงก่อนสิง
ไม่มีหรอก หมออย่ามั่น
โอ้ยมันฮิวเต็มแล้วอะ แต่ประตูตรง
หมออย่ามั่น
เฮ้ยประตูตรงนี้เปิดเราด้วยถ้ามันช่วยได้มันก็จะออกกันได้เพราะตาไม่แดง
นักบินอย่ามั่น
มาเข้าอุมานี่
อุ้ยมันมีคนมาช่วยมันมีอีเก๋มาช่วย
เออโอ้ยโอ้ย อะไรครับเจ๊เอ้ยอะไรครับหนุ่ม
อุ้ยมันมีหนุ่มหล่อไม่ออกหรอไหนอีหนุ่มหล่อ
หนุ่มหล่อมันอ้อมหนุ่มหล่อมันอ้อมมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
ว้าย วาร์ปใช่มันทำร้ายมัน
มันจะออกแล้วหนุ่มเจ๊เจ๊ มันออกไปแล้ว เฮ้ยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เสมอได้
สองเบ้าหน้า ปั๊บ
เจ๊ก็วิ่งช้าเกินอ่ะเจ๊ทำไมเจ๊ไม่จีด speed พุ่งมาเลย
ฉันซื้อตะเกิบฉันยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย
โอ้โห
อยากให้ทุกคนเป็นคนดีมีศีลธรรม
ที่เชื่อมจิตไปได้สดสิ้นสำเร็จสำเร็จเสร็จสิ้นเออ